กุญแจของเขาเป็นกุญแจ Smart Keyless พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้าย จอแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำทรงแม็กใหม่ยางใหม่ไว้ให้แล้วสำหรับภายในนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวท็อป V plus เลย ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ ปลายท่อ Nitto มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย พี เอส Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่นะคะ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี มีใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็แวะมาดูรถของเราได้นะคะ มีข้างๆเรามีคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ ไว้แวะมาเช็คอินกันได้นะจ๊ะ โอเคนะคะ กลับมาที่รถของเราค่ะ วันนี้นะคะพลอยอยากจะบอกว่าถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ เป็นสมาชิกใหม่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ ที่นี่มีรถคุณภาพดี คุณภาพพรีเมียมนะคะ พร้อมส่งทั่วไทยเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เหนือใต้ออกตกนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้าใหม่มาแล้วนะคะ เป็นตัวท็อปๆเลยนะ คันนี้เป็น Honda City V Plus นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่มีรายได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปนะคะ คันนี้จะบอกว่าผ่อนเบาๆแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เป็น City V Plus เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันทุกจุดเลยดีกว่านะคะ นี่ด้านหน้าของของเขานะคะ ก็จะเป็นโฉมใหม่ Minor Change ให้นะคะ ลายเส้นโครเมียมที่กระจังแบบนี้นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกด้านล่าง คันนี้มีสเกิร์ตนะคะ สีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคันสวยๆเท่ๆเลยนะคะ ยางนะคะ ด้านข้างเราลงแม็กใหม่ยางใหม่ไว้ให้แล้วนะคะ นี่เลย นี่นะคะ เป็นยางปีใหม่นะคะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่ ตามนี้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ คันนี้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ก็จะมีอ่าสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กันศาสตร์ค่ะ มาครบที่ประตูทั้งสี่บานนะคะ คันนี้นะคะ มือจับของเขานะคะ ก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะจ๊ะ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถนะคะ มาดูมุมด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับมุมด้านหลังนะคะ นี่ ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ ปลายท่อ Nitto เซ็นเซอร์หลังให้ถึงสองตำแหน่ง กล้องหลังหนึ่งตำแหน่งนะคะ มีสปอยเลอร์ มีด้านบนนะคะ ก็จะมีน้องครีบฉลามมาให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูนะคะว่าภายในของคันนี้นะคะว่าจะมีออปชันอะไรให้จุใจกันบ้างนะคะอ้าวล่ะ เดี๋ยวพลอยขอพาดูในส่วนของนี่ค่ะ ในส่วนของห้องสัมภาระกันก่อนนิดนึงนะทุกคนอย่าพึ่งนะคะ ว่าจะพาไปดูข้างในแล้วเชียว นะคะ อยากให้ดูห้องสัมภาระกันนิดนึงนะ สำหรับความกว้างนะคะ ให้ดูเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ความกว้างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากนะคะ มาดูตัวน็อตกัน นี่ค่ะน็อตเดิมที่ไม่เคยถอดออกนะคะ ไม่ถอดออกเพราะเราไม่เคยซ่อม ไม่เคยชนหนักหรือพุ่งจมน้ำอันนั้นคือ หัวใจหลักเลยนะคะ รถมือสองนะคะ ต้องเป็นสภาพดีๆนะคะ แบบนี้เลยทุกคนนะคะตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ ด้านล่างใส่อุปกรณ์ เอส โอ เอส นะคะ และยางอะไหล่ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ โอเค พร้อมแล้วไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวท็อป B plus เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปขอ ปรับเบาะกันนิดนึงนะคะ คันนี้กุญแจของเขาเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ คันนี้เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทรถกันเลยดีกว่า โอเค นะคะ นี่ ก็จะปรับพัดลมแรงลมได้ตรงนี้นะคะ ที่จอแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะ สิบเก้า องศาตรงนี้เลยนะคะ จอทัชสกรีนนะคะ เล่นได้หมดเลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ได้หมดทุกเมนู นะคะนี่ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ คันนี้นะคะเดี๋ยวไปให้ดูนะ อ่า มาดูกันนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์วิ่งไปแสนนิดๆ นี่คือกำลังดีทุกคนนะคะ ไม่มากเกินไปนะคะ เพราะ book service นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ ภาษีพรบต่อให้นะคะ ส่วนกล้องหลังเป็นไงนะคะ มาดูกัน นะคะ ด้านหลังก็จะมีเส้นนำสายตานะคะ แบบนี้ให้นะคะ กล้องยังคงชัดนะคะ สามารถถอยหลังได้สบายๆ อำนวยความสะดวกได้ด้วยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ คันนี้นะคะ ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เบาะหนังดำนะคะ ด้านบนก็เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ มีไฟกลางเก๋ง ไฟหน้าเก๋งเปิดได้ซ้ายและขวาเลยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ม่านบังแดดนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะ เอาล่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ พิเศษเลยผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ราคาคันนี้จบสดได้ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฝากกันไว้อีกหนึ่งคันค่ะ City V Plus เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ